พี่ครับทำไมเขาต้องเอาไม้มาตากแดดแบบนี้ด้วยครับ
อ๋อที่ตากนี่ก็คือว่ามันจะได้แบบเกิดเชื้อราเจ้าไม้จะได้แห้ง
อ๋ออ้าวแล้วอย่างนี้หน้าฝนทำไงอะพี่
ถ้าหน้าฝนหรือว่าหน้าหนาวมันมีแดดเขาก็จะมีเครื่องอบตัวเนี้ยเจ้าเตาอบ
ใช่แล้วครับ เตาอบไม้ไผ่เครื่องนี้จะใช้รังสีความร้อนจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง ซึ่งก็คือเศษไม้ไผ่ที่เหลือจากการทำพัดและร่มทำการไล่ความชื้นในเนื้อไม้ออกไป โดยจะมีพัดลมช่วยกระจายความร้อนให้ทั่วทั้งเตาอบ ใช้เวลาอบ 5-7 ชั่วโมง ไม้ก็แห้งสนิทแล้วล่ะครับ
สุดยอดอะอย่างนี้แสดงว่าเราก็สามารถผลิตผลิตภัณฑ์ของเราออกมาได้ตลอดทุกช่วงฤดูกาลเลยใช่ไหมครับทุกหน้าไม่ว่าจะหน้าไหนก็สามารถทำได้โอ้โหเจ๋งมากๆเลยแต่มีอยู่หน้าหนึ่งนะที่ผมไม่สามารถไปไหนได้เลย
เจ้า หน้าอย่างเจ้า
หน้าฮักขนาด
<laughs>
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อสวทช 02 564 8000 สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย